แลงสองแน่ บางคนมามักเมียเขาเนี่ย บางคนแม่ฮ้างมหาเสน่ห์เด้อว่าซั่น นี่ล่ะคนเฮามันมักบ่คือกัน มักไผมักมันก็บ่คือ มันบอกมันจีบมักหยอกแก้วแต่ไข่ไผมักสาวขึ้นมาจังซั่นก็มี ผู้จังหนึ่งมักลาบ ผู้จังหนึ่งมักป่น ผู้จังหนึ่งมักแกง ผู้ละคนมักเอายามมื้อแลง กลางคืนก็บ่ว่า กลางคืนก็บ่ว่า บอกว่ามันค่ำแล้ว ว่าเที่ยวงานแต่กันพี่น้องเอ้ย อ้าว มักเมียเขาจักรอบก่อนเด้อ เดี๋ยวแม่ฮ้างสิจัดให้ รักแม่ม่ายครับ ครับ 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 มันกำลังคิดอยู่ มันหลายเพลง <laughs> บอกแล้วมันจะลืม ละอุกพอตายบ่อายเว้า แนวหลงมักเมียเขามาอุกเอาในใจพี่ ลานางเอ้ย ผัวเจ้ามีอ้ายบ่สิขอเอา แม่ป้า โอ้ย คนงาม โอ้ย คนงาม โอ้ย คนงาม คนมัก คนว่าบนหน้าบอกเราต้องมีเจ้าของที่เที่ยวต้องมีอำเภอ ตานักเอ้ย เจ้าคนตื่นเป็นเสียว่าได้สั่งเอกต่อตั้งลงมาบอกที่โอเมเขาฮุกให้เป็นใจขอลง สูนใจจะพวกกันเอาขัดแน่ มักมีเขาบ่ได้ลงตอนอยู่มาขอ ให้ขอเจ้าเป็นผู้ควงและว่าถึงเป็นหมู่คอยห่วงตรงแด จอบลอยคอยหาเวลาก็เพื่อเวลาที่ก็หาขัดแย้ง ปะรักกันต่อที่มันกันเจ ปะรักกันต่อที่มันกันเจ ตอนนี้แม่ที่เราให้อยู่ ตอนนี้แม่ที่เราให้อยู่ไว้ ที่ตายเองแหละที่ไปยานบ่ได้ ขอแต่ที่ต้องจะมามองต้องกินที่มาตัวเอา อันที่เอาตั้งหน้าบ่รับมืออุ่น ลูกยังบ่มาตาเฮาลูกไตบัดกูยัง พอถึงบ่ได้ป่าที่เขาที่หาเอามาถึงตาหักเลือดกัน เป็นบุญป่าไปที่ละแต่ว่ารู้มันที่โอ้ ยามเย็นเย็นตะเวนกำลังร้อนร้อนนกกากระหักกับคนเป็นลมคู่เก่งกันมา ตาคู่กับตาตกคู่มาก็ยังคุณ กับคนมีคู่รมเรียงส่งสำเนียงรักไปสู่เดียวเราแต่หันไปมองอีกไม่มองมีเราคนเดียวคิดถึงคนเดียวคิดอยู่ว่าเที่ยวตามดู มา มองดูฟ้าเห็นตัดตูนาเห็นผู้เป็นตำตกจำแลตะเบงตะบ่อยเห็นผู้อยู่ลันทุนดูอย่าก็คิดถึงของมองว่าใจของเขาคิดถึงเขาคงหัวใจอุ่นน้ำเขาติดต่อถึงหน้าท้อจะลืมเรียกบอกให้บอกต่อกันคนนักอะไรแรงมาจากมาถึงกันจะมากันที่แท้ เป็นสีแพ้เขาแลนั่นแต่ตีนาตอนนี้ยังสุขุราตอนท้องนั้นระเป็นสีทองตอนนี้จะมามีความหมายมาเลยกันทั้งนี้ก็ไม่ใส่บงเจ้าไปอุ่นในเนื้อทองกลับคืนน้องกลับคืนมานา กลับมาไปเกียรติอายจะดำดวงใจให้อาย คิดถึงอยู่ทุกเวลาคิดถึงอยู่ทุกเวลากลับคืนมาละบ้า กลับคืนมาละบ้า อันแม่มันมวนว่าแม่เจ้าว่าพี่สามหลอกปักซื่อ อันนางกอดเขายุบนอันกับบอกเพื่อกับค้อนน้ำมูเจ้ เฮ้ยหอมแก้มแม่ออกไปแซมผูกไปได้อุ่นตอนนี้สาจะไปอยู่หุ่นไปกันต่อไปพวกบอกเปิดรอคุณจะตีที่พุ่งเราเรื่องตัวน้ำกินคนไก่จะดึงพุทกันคือไอ้ได้อุ่นนุ่มทางนาคนอื่นอื่นมีห้องนองตาไอ้พาคิดมานักไหลไอ้ติดพาคิดมานักเดี๋ยวจะไปถึงพุทธไทยลาคืนมาว่า ตาวคืนไม่อาจมา โอ้ยได้รังขอแก้มหอมแก้ม สองและสองที่ท้องอะไรอยู่บ่หอมแก้มสองและสองที่เดียวอะไรอยู่บ่เราอะไรน้อแต่ใจจะจอดไปหอมแก้ม ตื่นมือเต่าอาจจะดูป้ายหอมมาแต่ยามยามไหนถึงของเจ้าบ่เป็นบ่เงาเลยนะ บ่เป็น เงาเลย ยังไม่ ดีอยากจะเพิ่มเต็มปีอยากจะเพิ่มเต็มปีนั่นแม่ที่เป็นงานงานหมัก โอ้ยต้องมาเหยียบยับน้ำอีกเลย พ่อใส่ละมา แก้มเจ้าดี แก้มเจ้าวันนี้แก้มแบบนี้เดี๋ยวมันหมายคำคำละก็พาออก คำละก็พาออก เลยห้องเอาห้องเอา คือบ่เศร้า คือบ่เศร้าตอนเศร้าอาจจะสู้บ่ถอยใจลอยใจส่งโอเคให้ใจ มันละ แต่หัวบ่ละหัวดอกใจเป็นแม่นไปไปหนักเงินเงินเขาจะเงินแต่บางเงินคือว่าเขาจะเงินแต่บางเงินคือมาเขาบ่ได้หลอกกันไปหอมเป็นบางเงิน เมื่อเศร้า เมื่อเศร้าอาสิลุกมาหอมมาแต่น้ำจะที่เป็นของตั้งนอ ดีสีหอมนอนหน้าดอก เป็นแดงพอแค่ที่มาเต็มหน้าผาก อดเอาบักลาอดเอาหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเป็นที่ละมันคือคอเด้คอมันฝามาหลายคนละ การที่เดินนิท่านกับที่ห้อยเที่ยวผ้าราศีกันอยู่นี่ กับที่พ่อดีเอาเรื่องนี้สถานรักออกบวชก็ต้องไปเนาะเพิ่นไปเที่ยวพัดป่าเห็นคนแก่คนกินคนตายแก่กับบ่ดีเจ็บกับบ่ดีตายกับบ่ดี จึงถามนายสันว่าสันเอ้ยคนจังไหนเนาะสันลุงเหลืองหัวโลนมองดูคนคนนี้งามดีแปลกตานายสันได้เขาอ่านไปเข้าประจานสมณะพวกนี้คือเพศบรรพชิตเป็นกับคนเศร้าเฮาหลอกคนบวชบ้านมาจากป่าเสือไปให้ใจเด็ดเดี่ยวลำเพิ่นอยู่คนเดียวหัวจะเป็นด้วยวางบางมือบอดยนยิ้มออกบวชก็ได้บัดนี้เด้อ
โทรศัพท์แม่ เอาไปเสียบแบตก่อน
ครับครับ ก็สิขอพี่อายเสือกับวันนะ ไป เอาเด้อผู้นี้หลับปอบุกไม่สันห่างมาสนแต่ข้าถุงหัวปากกระร้องสูงสุดแต่ข้าถุงพดแก้วเอ๊ะปลาลาละแบบนักโอ้จิตมาหู เจอ ต้องบอกสปาหูเลย สลึงกินแล้วก็หูไม่มาขัดเด็กแต่ละบท มาหอไปละครับเก่งที่ฟองกัดปูพัดปูละขุนหาหลวงมุดทบนั้นยิ่งเป็นฝ่ายและถึงสายแล้วแต่นี้มันปวง เสียงนอรวดว่าเรื่องนี้หุ่นบกรู้ไต่หุ่นใส ไฟเข้าอย่างคนตาสังไหลดัง ขันเจเดอร์ต่อตั้งเทียนไข่ทองแสงดวงท่านใสทองแจงตัดแสงบามีกัดเจสีมารีพันส้มในท่านกันอธิษฐานตั้งในใจเบาว่าสาธุเด้อท่านผู้ขาเป็นพระพุทธเจ้าไหลเข้าสู่เหนือเด้อ ในละบอไอ้ไรก็รักอะไรเป็นอะไรผ่านลงลวง นอดวน เรือเวงเอาหัวหัว หกโลกไตหกไทยไปต้องอยากมาเป็นใจละอันนี้เลยเต็มเนื้อตอกตักเป็นใหม่สองแสงดวงทับใจละแรงโตแจงต่างแรงมามีว่า อธิษฐานกำไว้ใจเราว่าสาธุเรื่องท่านผู้ขาได้เป็นพุทธเจ้าให้ได้เข้าสู่เนื้อ อะไรให้เมื่อเนื้อน้ำไหลตามลวงลวงผ่าตรงเลือกอะไรไหลลวงน้ำหันกันปัตตาเชนเยี่ยมเข้าไปในห้องหาอุกุตลาดมาการุณดันเดงว่าข้าข้างเจนาที่ข้าจะหนีขึ้นมาคนดังว่าเทียมนางตะดินาเทียมว่ายิ่งให้หอดเขา พุงลงใบยุติกาใบสัตว์ก่อนการถึงหน้าตาลอยเป็นผ้าเงาแกนสะบอนนอนลุกขึ้นบ่เห็นหวนมองไปใส่ปลาตาในห้องอาจุนท่องติดเกี่ยวเดียวพระองค์ถึงเธอยา
สวัสดีพี่ตั้มครับ
ใจวันมันคือถักไปได้หายกะบอมี
สวัสดีครับผม
กับตั้งพระสีหมาจังเลยบ่เคยขี่กะบ่มีซ้ำกำนอแต่เป็นกำ
มาฟังลำน้ำกันเด้อ ปรับความชัดเอาเด้อครับผมสัญญาณอาจสิบ่ดี
กำหนอกำไม่รู้ที่จะทำ
เสียงอาจ สิได้แต่ว่าภาพสิบ่ค่อยชัดครับ
พอได้แม่จับปะที่ให้น้องจับปะสั้นให้น้องอะไรเพื่อจะลายสั้นฟังไหนน้องกะตังบ่มีลืมคำเขา
ขอบคุณพี่ตั้มนะครับสำหรับคอมเมนต์ครับ
นั่งกับผู้ที่ตีที่ใจว่างไม่ มาพิมพ์ผ้าให้ เหลือใจเอ้ย ว่าทาง จุ่มโอ้ยมายืนเบิ่งคักเถอะเนาะ อยากอายเบิ่งคักอะไรบ่ได้ ลงมาพัดดันดินโอ้ได้ห้อง ว่าสิตายแล้วในของอา ว่าสิตายสั่งมานานแกงตายแม่มันเทน้อง เป็นนอ มันมวนจักหน่อยบ่แม่คือเจ้าบ่มีสามดอกซื่อๆโอ้ย เว้ย เป็นน้อง น้อง ไป อารมณ์เมียพี่เผลอ มันรอ จากห่างแฟนไป ให้ถึงใจคนหลายเมียผู้จอบรอยที่โรงพยาบาล รอบ่นานดอกเดือรองเมียเพื่อเจอกันไหม คำ เห็นบ่ามันบ่ใหญ่ที่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมียอาย ต่างกันเด้น้อง จัดให้เด้อกันแม่ไม้ ครับ แม่สิเมื่อไหร่บ่แม่ อย่าพาเมื่อใครจะได้เศร้า เห็นใจคนเมีย เมียปัญหาทุกวัน อยากแบ่งปันเวลาไปงาน3 วันพี่ก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใด เฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา เมื่อวันเมื่อลาไม่ทันที่ตัวเรื่องของตัวให้เกียรติเอาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะที่จะไปหา ที่รักษาจะน้อย เป็นจังไหนพี่ขายังคือเจ้าเป็นจังไหนพี่ขายังคือเจ้าบาดเจ้าป่าเป็นกว่าอุดแต่ห้อยเป็นบางวันมันดอกว่าเอาไปแรกเจ้าอายุส่งรุ่นจากลานมาอยู่ สาวดอกเสียสาวไม่แต่ใจ ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่ามีเมียแล้วยังตาให้ตาแมวยืนจบแล้วรู้รัก ต่างต่างนอนหัวใจโศกเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูก ลึกซึ้งด้วยความมันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ บาง มือไปไรเอาบางคือมือไปได้ละละมือแต่เจ้าเจ้าพี่ให้รักมาเพราะว่าพี่เจ้าเตือเอาครับแต่ตัวพี่ วันใดถ้าโอกาสมี พี่จะรีบไปทันใด จะไปกอดน้องให้ชื่นใจทำเด่นอะไรก็เมียเหมือนกัน ความสัมพันธ์ของเราอย่ากลัว ใครว่าชั่วก็ช่างเขาเขาว่า รอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมานยังต้องการตาหวานน้องใจ เป็นจังไหนเพียงว่าเป็นเมียอายเป็นจังไหนเพียงว่าเป็นเมียอายว่าหลายบ้านฝากมาพูดตัวนี้มาปะคอยอายใจเอาที่ก็รอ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 ที่ก็รอที่จอดไว้โรงพยาบาลคิดถึงตาตา ถูกเล็กเศร้า สาวไม้สาวแล้วก็สาวแหล่บ้านหน้าก็สิเป็นยกสุดท้ายของผู้ขาผู้ยิ่งนำต่อโอเคสำหรับคืนนี้โอกาสหน้าฟ้าใหม่เจอกันเอาไม้สาว เป็นจังไดเนาะแม่อีหมวยเอ้ยไปแต่กินต่อได้บ่ ฉันเจอบักเธอเป็นไม้เสียดายเสียดายไม่น่าจะใส่น้อเรา เป็นก็เป็น คงได้กูบุญคุณเก็บไปเบา เปรียบรถไม่ถึงกับเก่า ราคาเจ้าก็เทียบเท่าคุณสอง พอใจเอามาเป็น คู่ คนเขาดูว่าสมรู้เป็นรอง พี่ไม่ถือว่าเจ้าคือคุณผู้จะรักถูกหัวเท่ากับตัวเจ้าของ ไม้สาวสุขตามพี่ผมถ้าได้กับน้องจะมีกับบอกลา ไม้สาวเจ้ามีเสน่หาที่ที่เร ไม่มีนงเยา ยามเป็นเหมือนกับนางสาวไทยตั้งแปลกเหลือใจผัวทำไมติดเจ้า ก็พี่ไม่เบา ดูคนเจ้าไปติดเป้าลูกกระตา ไอ้เธอมันเป็นแม่บ้านแต่ผมชำนาญการบ้านที่ผ่านมา คงไม่ได้ตึกได้เตือนการบ้านการเรือนคงต้องนักวันตา อนาคตเราจึงก้าวหน้าถ้าได้คนตามาเป็นหมู่พาโคง ไม้สาวจะมีเสน่หาที่ที่เร ไม่มีนงเยา ยามเดินเหมือนกับนางสาวไทยทั้งแบกหัวใจผัวทำไมติดเจ้า ผู้ไม่เบา ดูหุ่นเจ้าไปติดเป้าลูกกระตา ได้ซื้อมาเป็นแม่บ้านแค่คงชำนาญการบ้านที่ผ่านมา คงไม่ได้บึกได้เตือนการบ้านการเรือนคงคล่องนะควันตา อนาคตเราคงก้าวหน้าได้ควันตามาเป็นบุพาโค สองเพลงสุดท้าย สาวแหล่ครับ สาวแหล่เรียบร้อยทำบุญร่วมชาติโอเคสำหรับคืนนี้สำหรับของผู้ขาของผู้ แหล่เอ้ยแหล่ร้องซะกันเด้อแหล่เด้อ โอ้ มันหัก ครับ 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 จังซี่ละแม่เอ้ย ปล่อยไปเนาะ เร็ว สิเมือแล้วบ่เอ้ย ครับ เอาโชคดีก็ยินดีเป็นสุข ได้มาพบ บ้านนาตาหวาน ได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญ พบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้ สาวแหล่บ้านนาจะสวยเด่น ดังพระจันทร์วันเพ็ญพงเบ่งสี อ้ายขอฝากน้องฝากไมตรี โปรดสงสารปราณีและเห็นใจ อ้ายจากบ้านนามาหาน้อง ประกอบความฮักให้สดใส ย้านแต่น้องคนดีบ่เห็นใจ หยุดที่อ้ายว่าอยากเจอคนบ่มี จะหาเงินทองมาขอแต่ง ถ้าแฟนอ้ายพร้อมสิไปขอ ขอให้น้องคนดีตั้งตารอ น้องจึงรอวันหมั้นวันวิวาห์ ได้คนงามสาวแหล่บ้านนาตาหวาน ได้พบน้องคืนนั้นสำราญ ผ้าป่าสามัคคี โอ้ สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่น ดังพระจันทร์วันเพ็ญพงเบ่งสี อ้ายขอฝากน้องฝากไมตรี โปรดสงสารปราณีและเห็นใจ อ้ายจากบ้านนา ฟังประกอบความฮักให้สดใส ยังแต่น้องคนดีใจ หยุดที่อ้ายว่าอยากจนคนบ่มี อ้ายจะหาเงินทองมาขอแต่ง ถ้าน้องแพ งอายฟ้องที่ไปขอให้น้องคนดีตั้งตารอ น้องจะรอวัน วัน เอาทำบุญร่วมชาตินะครับสายบัว พวงมะนาว ทำบุญร่วมชาติเพลงสุดท้ายแล้วก็พวงมะนาวอีกกับเพลงนี้ก็โอเคสำหรับคืนนี้ของผู้ขาได้ไหมเด้อ ชาติก่อนเราเคียงคู่เตียงเก็บดอกไม้ร่วมตรง แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตรรวมกัน ชาตินี้เราสอง จึงต้องส่งกัน รักทอกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี